แม่นมาก ย้อนคำทำนายอ๋อม กันต์ ทักดวงแปลกเห็นอีกคนต้องนึกถึงอีกคน โดยในล่าสุดชาวเน็ตได้มีการแชร์คลิปที่ย้อนไปหลายปีก่อน ในรายการราตรีสโมสรที่สามหนุ่มป้องณวัฒน์ กันต์ กันตถาวร และอ๋อม อรรคพันธ์ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ และมีช่วงที่หมอดูชื่อดัง อาจารย์ลักษณ์ได้ดูดวงให้สามหนุ่มเอาไว้ โดยในส่วนของกันต์ กันตถาวรได้ทำนายไว้ว่าวันที่เกิดอยู่ราศีพิจิก แต่ลัคนาราศีกรกฎเหมือนกันทำนายว่ากันมีดวงชะตาที่พุ่งแรง มีเสน่ห์มาก ไปไหนก็มีแต่คนรักครองใจประชาชนไปอีกยาวไกล ดาวค้างฟ้า ดวงมีโอกาสโกอินเตอร์ โด่งดังในต่างประเทศ ฟันธง ซึ่งก็เป็นจริงตามคำทำนาย เพราะกันมีผลงานและชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ มาเป็นพิธีกรก็ครองใจแฟนๆมาตลอด สำหรับพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์วันที่เกิดราศีมังกร แต่ลัคนาราศีมิถุนคนคู่ จะมีสองบุคลิกในร่างเดียวกัน คนสองเพศจะชอบเขา ดวงเกิดมาเพื่อดัง มีโอกาสพบรักต่างแดน ความรักมีคู่ยาก หรือได้คู่เป็นต่างประเทศ หรือเจอคู่ในต่างประเทศ หรือลูกครึ่ง ซึ่งก็ตรงกับชีวิตจริงของอ๋อมที่มีคู่เป็นสาวต่างชาติ โดยตอนหนึ่งหมอลักษณ์ยังทักอ๋อมและกันว่านี่แปลกนะ เกิดพ.ศ.เดียวกันหรือเปล่า ซึ่งทั้งคู่ก็ตอบว่าดอพ.ศ.เดียวกัน เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นคู่แข่งในการดัง ถ้าจับมาเป็นคู่ดูโอ เห็นอีกคนต้องนึกถึงอีกคน ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงความแม่นยำ มีการพูดถึงคำทำนายของหมอลักษณ์ที่ผ่านมา10 กว่าปีแล้วยังแม่นยำ และวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ นานา อาทิอ๋อมเสียชีวิต กันโดนคดีความในปีเดียวกัน หมอลักษณ์แม่นมานานแล้วคะ ฟันธงไปหมด หมอดูทักพี่อ๋อมแม่นมากเลย แม่นมากพี่อ๋อมเนื้อคู่ต่างประเทศแม่นมาก แต่ดาวอ๋อมดับไปอยู่บนฟ้า ดาวกันดับไปอยู่ในคุก น่าเศร้าก็ตรงนี้กันโกอินเตอร์ไปฮ่องกงแล้วค่ะ ฟันธงแม่นจริงๆ โกอินเตอร์คือฮ่องกง แม่นมาก